ปุยปิงปัน เล่นโคลนกันอย่างสนุกสนาน มอมแมมตั้งแต่หูจรดเท้า จะทำอย่างไรกับเสื้อผ้าเลอะโคลนดีล่ะ ถือกระมังแล้วเดินตามแม่กระต่ายไปกันเลย เครื่องซักผ้ามือวิเศษ ฝนหยุดตกแล้ว ลูกกระต่ายสามพี่น้อง ปุย ปิง และปัน ชวนกันออกไปเล่นที่สวน ขณะที่ปิงวิ่งไล่จับแมลงปอ ก็เผลอเหยียบแอ่งโคลนอย่างจัง ฮ่าฮ่าฮ่าสนุกจังเลย กลับมาแล้วค่ะ กลับมาแล้วครับ แม่ครับ โอ้โห ลูกแม่ หยุดรออยู่ตรงหน้าบ้านกันก่อนนะจ๊ะ แม่กระต่ายรีบห้าม ลูกกระต่ายสามพี่น้องจะถอดเสื้อผ้าไปซักในเครื่องซักผ้า เลอะโคลนแบบนี้ซักในเครื่องซักผ้าไม่ดีหรอกจ้ะ แม่บอก อ้าวทำยังไงดีล่ะคะ ปุยกังวล ยังมีเครื่องซักผ้าอีกแบบหนึ่งนะจ๊ะ แม่บอก มือของเรายังไงล่ะ เครื่องซักผ้าสุดวิเศษ ลูกๆร้องอ๋อ แม่กระต่ายจึงชวนลูกๆไปซักผ้ากัน